เด็กอวดทำดี เอิงเอย เรามาร่วมใจ สืบสานวัฒนธรรม เอิงเอย เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย
ชาติชา เด็กอวดทำดี เอิงเอย เรามารวมใจ สืบสานวัฒนธรรม เอิงเอย เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย ชาติชา เด็กอวดทำดี เอิงเอย เรามารวมใจ สืบสานวัฒนธรรม เอิงเอย เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย
ขอสรุปส่งท้ายด้วยวิสัยคนเล่นเพลง
เพื่อสร้างความครื้นเครงสืบสานเพลงพื้นบ้านไทย
ทีมสักทองเสียงทิพย์ ขอหยิบเอามาเล่า
ถึงจะเป็นของเก่าแต่เอามาทำให้ทันสมัย
ดำเนินโครงการเพื่อสร้างสรรค์อนุรักษ์
จนเป็นที่ประจักษ์สร้างประโยชน์สืบไป
ขอสรุปโครงการที่ได้ดำเนินงานครั้งนี้
ตามเป้าประสงค์จำนงชี้เป็นวลีร้อยกรองไทย
ข้อแรกต้องการสร้างผลงานนำเสนอ
ตามที่พบเจอได้เรียนรู้ความเป็นไทย
สร้างกลุ่มเยาวชน ทำให้ทุกคนได้รู้จัก
เป็นผู้นำหลักและอนุรักษ์สืบไป
ข้อสองที่อยากเห็นอยากให้ชัดเจนการเรียนรู้
เราจึงช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่และเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์
ข้อสามสำคัญยิ่งทุกๆ สิ่งต้องสานต่อ
เผยแพร่ยังไม่พอต้องต่อยอดความเป็นไทย
จึงสร้างนวัตกรรมเป็นสื่อนำการเรียนรู้
เพื่อให้คุณหนูๆ ได้เรียนรู้ทุกยุคทุกสมัย
ทั้งสามจุดประสงค์ที่เราคิดริเริ่ม เพื่อเป็นการส่งเสริมเพลงพื้นบ้านไทย เด็กอวดทำดีว่ามีดี ต้องอวด เราได้นำมาขมวดรวบรัด เอาไว้เพื่อเป็นการสืบสานเพลงพื้นบ้านเมืองกำแพง เราจึงขอแถลงไว้ในช่วงสุดท้าย สุดท้ายที่สุด ประโยชน์จะเกิดหากทุกคนช่วยชูเชิด สืบสานเอาไว้ สักทองเสียงทิพย์ได้ทำโครงการ เพื่อสืบสานตามประสงค์ ขอทุกท่านช่วยธำรง คุณค่าความเป็นไทย
ชาติชา เด็กอวดทำดี เอิงเอย เรามารวมใจ สืบสานวัฒนธรรม เอิงเอย เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย ชาติชา เด็กอวดทำดี เอิงเอย เรามารวมใจ สืบสานวัฒนธรรม เอิงเอย เพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทย